สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง Sigma Solution นะคะ จะมานำเสนอตัวซอฟต์แวร์ FTI Forming Suite นะคะ เป็นซอฟต์แวร์ที่จัดการเกี่ยวกับ Sheet Metal นะคะ ทางด้านการทำ Costing นะคะ ด้านราคาแล้วก็เรื่องของการขึ้นรูปก็คือ Formability นะคะ ตัว FTI จะเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะ ในอุตสาหกรรมรถยนต์ โดยเฉพาะพวกบริษัท OEM นะคะ กว่า 21 บริษัทใน Top 25 นะคะ จะใช้ซอฟต์แวร์นี้ใช้ในการทำเรื่องของการประเมินราคา Optimization หรือการทำ quote ราคาของ Body in White นะคะ หรือพวกโครงตัวถังรถเปล่านะคะ ตัว FTI Forming Suite นะคะ สามารถช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนของวัสดุนะคะ เพราะว่าเขาสามารถประเมินการใช้งานวัสดุให้ได้อย่างคุ้มค่านะคะ รวมถึงการลดราคาของต้นทุนของ tooling ทั้งหลายนะคะ โดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ 3-5% นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยจากการที่ตัวโปรแกรมสามารถวิเคราะห์ชิ้นงานได้ในตั้งแต่ต้นน้ำนะคะ ตอนทำ Product Design ก็จะลดการเปลี่ยนแปลงพวก Engineering Change นะคะ หรือการทำ Rework ต่อมาในภายหลัง ข้อดีของตัว FTI นะคะ ตัว FTI เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้งานง่าย แล้วก็เหมาะสำหรับการใช้งานทางภาคอุตสาหกรรมนะคะ แต่ละขั้นตอนเนี่ยก็จะมีซอฟต์แวร์จะบอกเป็นไกด์เป็น step by step นะคะ แล้วก็สามารถทำวิเคราะห์ทุกอย่างได้อยู่ในตัวซอฟต์แวร์ตัวเดียวกันเลยนะคะ เขาเองจะมีตัว FTI Solver อยู่นะคะ สามารถวิเคราะห์ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังทำการวิเคราะห์ feasibility นะคะทำให้แล้วก็นอกจากนั้นก็ทำให้ทางด้านกระบวนการทางด้าน engineering เนี่ยมีการประหยัดเวลาแล้วก็ป้องกันการผิดพลาดนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นที่ใช้งานกันอย่างแพร่หลายนะคะสำหรับตัวFTI Position ในอุตสาหกรรมรถยนต์นะคะ ก็จะอย่างที่กล่าวมาแล้วก็คือจะตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลย ก็คือจะเริ่มตั้งแต่ทำพวก Product Design เลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยการ Control ทางด้านวัสดุก็สามารถใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้นะคะ หรือการทำ Planning แล้วก็ Tooling Cost ก็มีในตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะคะ แล้วก็สามารถประเมินราคาเบื้องต้นได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วเราสามารถทำการจำลองการขึ้นรูปนะคะ หรือ Virtual Tryout ได้เพื่อเป็นการลดเวลาแล้วก็ต้นทุนนะคะในการผลิต อันนี้เป็นหน้าตาเบื้องต้นนะคะของตัวซอฟต์แวร์ ก็จะเห็นว่า หน้าต่างมีฟังก์ชันให้เลือกนะคะ เป็นปุ่มก็ใช้งานง่าย เดี๋ยวจะลองพามาดูนะคะ ว่าตัวซอฟต์แวร์เนี่ยทำอะไรได้บ้าง อันนี้เป็นหน้าตาของตัว FTI Forming Suite นะคะ ก็ จะ ก่อนที่จะเข้าไปยังโปรแกรมเนี่ย ฟังก์ชันต่างๆ ก็อาจจะยังไม่ Active นะคะ ก็เราก็จะเริ่มจากการสร้างโปรเจกต์ใหม่นะคะ ซอฟต์แวร์จะมีตัว guideline ให้เราอยู่ทางด้านล่างนะคะ ในกรณีที่ เราอาจจะเป็นมือใหม่ เขาก็จะสามารถบอกได้ว่า step ต่อไปเราจะทำอะไรได้บ้างนะคะ หรือว่าจะดูจากเมนูทางด้านบนหรือด้านข้างนะคะ อย่างตัวนี้ถ้าเกิด option ตัวไหนยังใช้ไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นเทาๆ แล้วอันไหนใช้ได้ก็จะสามารถให้เราเลือกได้ ซึ่งตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือการ import geometry เข้ามานะคะ เราก็จะ import ชิ้นงานเข้ามา โดยที่อันนี้ก็จะเลือกชิ้นงาน เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ตัวอย่างง่ายๆ สังเกตว่าพอ import ชิ้นงานเข้ามาแล้วนะคะ ตัวซอฟต์แวร์เนี่ย จะแบ่งชิ้นงานออกเป็น geometry set ย่อยๆ 3 อันนะคะ อันที่ 1 ก็คือจะเป็น surface ด้านบนของชิ้นงานนะคะ เป็น top surface แล้วอันที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น surface ที่อยู่ในแนว thickness ของชิ้นงานนะคะ แล้วอันที่ 3 ก็จะเป็น surface ที่อยู่ด้านล่างของชิ้นงาน เพราะว่าเวลาในการคำนวณเนี่ย สิ่งที่ซอฟต์แวร์ต้องการก็คือจะเป็นรูปแบบของ surface นะคะ เวลาที่เรา import งานที่เป็น solid เข้ามา ตัวซอฟต์แวร์จะช่วยแบ่งออกเป็น surface ให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ อันนี้ตัวอย่างเราก็จะ มาเลือก surface ที่ 1 นะคะ ที่เป็น top surface จากนั้นเราก็จะทำการกำหนดวัสดุนะคะ ซึ่งใน ตัวอย่างเนี่ยก็จะมี library นะคะ จะมีวัสดุให้เลือกมากมายนะคะ อันนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้นะคะ ตามแอปพลิเคชันหรือตามที่ดีไซน์เอาไว้นะคะ อันนี้ก็จะขอเลือกเป็นตัวอย่างเป็นแบบอันนี้นะคะ แล้วก็ตัว thickness เนี่ยซอฟต์แวร์จะช่วยคำนวณให้แล้วจาก geometry ที่เรา import เข้ามานะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในตัว property เราสามารถจะกำหนดค่าต่างๆได้เพิ่มเติมนะคะ อันนี้ material property ก็ดึงมาจากใน library แล้วนะคะ ถ้าเกิดเราจะคำนวณเรื่องราคานะคะ ก็ใส่ข้อมูลตรงนี้เข้าไป ซอฟต์แวร์ก็จะช่วยประเมินเรื่องราคาให้เราด้วยนะคะ อย่างอันนี้จะลองสมมุตินะคะ ใส่ค่าลงไปนะคะ ก็เราก็สามารถใส่จะเห็นว่าจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่สอดคล้องกับการผลิตจริงนะคะ เราก็สามารถใส่ค่าลงไปได้นะคะ หลังจากที่เรากำหนด คุณสมบัติแล้วนะคะ สังเกตว่าเวลาชิ้นงานที่นำเข้ามาเนี่ยจะเป็น Final Product นะคะ อาจจะมีรูเจาะต่างๆ ก็ในซอฟต์แวร์สามารถให้เรา fill รูต่างๆ อย่างนี้ได้นะคะ โดยมีฟังก์ชัน fill hole ซึ่งเราสามารถเลือก select all แล้วก็กดโอเค สังเกตว่าซอฟต์แวร์จะทำการ อุดรูหรือเติมเนื้อลงไปนะคะ ตามรูต่างๆ ให้เราได้อย่างอัตโนมัตินะคะ ถัดมานะคะ ก็เป็นการ ทำ process setup นะคะ ก็คือ ทำ mesh model ของตัวชิ้นงานนี้ขึ้นมานะคะ สังเกตว่า mesh เรียบร้อยแล้ว ถ้าเรา จะดู หน้าตา อันนี้ก็คือ mesh ที่ตัวโปรแกรมสร้างขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการวิเคราะห์นะคะ เกี่ยวกับการขึ้นรูป จากนั้นก็จะมากำหนด punch direction นะคะ ตัวนี้ตัวโปรแกรมเนี่ยมีสามารถให้เราเลือกแบบอัตโนมัติได้นะคะ อย่างอันนี้เราจะลองเลือก direction เป็นแบบ auto นะคะ แล้วก็ให้เขาโชว์ undercut ด้วย จะสังเกตว่า ถ้า ทิศทางนะคะ สีเหลืองตรงนี้เป็นทิศทางของ punch direction นะคะ ที่กำหนดไว้โดยอัตโนมัติ โดยการคำนวณจากค่า average นะคะ จะเกิด undercut ขึ้นบนชิ้นงานนะคะ จะเกิดปัญหาเวลาเราถอดชิ้นงานออก ก็ฉะนั้นเราสามารถเลือกโดยมีอีก option หนึ่งนะคะ ก็คือ minimize undercut โปรแกรมก็จะคำนวณให้ใหม่ ซึ่งก็จะทำให้ตัว undercut หายไปนะคะ เราก็จะเลือกตัว มุมที่เป็น punch direction อันนี้นะคะ เป็น final ก็กดโอเค จากนั้นนะคะ เราก็จะมากำหนด process นะคะ ซึ่ง process เนี่ยในตัว FTI Forming Suite ก็จะมีให้เป็นแบบ form กับ draw นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใช้เป็น draw นะคะ ก็อันนี้เป็นตัวกำหนด view นะคะลองมาดูที่ top view เสร็จแล้วเราจะลองทำการ solve ดูนะคะ ว่าตัวชิ้นงานเนี่ยพอเป็นแผ่นคลี่แล้วจะเป็นยังไง อันนี้ก็คือแผ่นคลี่ของชิ้นงานนะคะ จะสังเกตว่ามันมีการบิดตัวออกนะคะ เวลาทำเป็นแผ่นคลี่ออกมา อันนี้ก็เราสามารถปรับแก้ค่าได้นะคะ ในทางปฏิบัติเนี่ย เราอาจจะใส่ตัว pressure pad ขึ้นไปนะคะ ทางด้านบนของชิ้นงาน แล้วก็ทำการวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าโอเค direction เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดไปนะคะ ก็จะทำการ ดูตัว formability นะคะ ในซอฟต์แวร์เนี่ยจะมีตัว formability ก็คือให้เราวิเคราะห์ว่าการขึ้นรูปเนี่ยจะมีปัญหาอะไรบ้างนะคะ ก็สามารถเลือกได้ อันนี้โปรแกรมก็จะวิเคราะห์ให้นะคะ เห็นว่ารวดเร็วมาก สังเกตว่าบริเวณนี้นะคะ ตรงที่โค้งๆเนี่ย จะมีโอกาสที่เกิดการฉีกขาดของตัว ชิ้นงานได้นะคะ เพราะว่าการขึ้นรูปตรงนี้เนื้อมันอาจจะไม่พอนะคะ ฉะนั้นตัวซอฟต์แวร์ก็จะมี option ให้เรานะคะ ในการปรับแก้ เราสามารถกลับไปที่ชิ้นงานของเราได้นะคะ แล้วก็มาเพิ่ม notch นะคะ ใส่ notch ตรงนี้ บริเวณนี้นะคะ ที่เมื่อกี้มีปัญหา เราก็สามารถที่จะสร้างเนื้อขึ้นมา กดโอเค อันนี้ก็คือเราคิดว่าเราจะเพิ่มเนื้อตรงนี้มานะคะ เราก็ขึ้นรูปแล้วเราค่อยตัดชิ้นงาน แต่งชิ้นงานเอานะคะ อันนี้ก็ ทำการคำนวณอีกครั้งหนึ่ง สังเกตว่าตรงที่เด่นแดงๆก็จะถูกคำนวณใหม่นะคะ แล้วเรามาวิเคราะห์ตัว formability อีกที ก็จะสังเกตเห็นว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนแรกนะคะ ถูกแก้ไขไปแล้วนะคะ ก็คือชิ้นงาน ก็จะไม่เกิดการ ฉีกขาดในบริเวณนี้แล้วนะคะ ก็นอกจากนั้นเนี่ยตัวซอฟต์แวร์ ก็ยังสามารถ ให้เราทำขนาดของตัวแผ่นคลี่นะคะ แล้วก็ไปทำตัว nesting ได้นะคะ ดูว่าเราอยากจะเอาไปวางบนแผ่นชีตเนี่ยวางแบบไหนยังไงนะคะ อย่างอันนี้ก็คือสามารถกำหนดระยะ เว้นได้นะคะ แล้วก็ทำการคำนวณ อย่างอันนี้ก็คือ ตัวโปรแกรมก็จะคำนวณมาให้นะคะว่าถ้าเราตัดแบบ rectangular ก็คือเป็นแบบสี่เหลี่ยมเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เป็นแบบเอียงๆจะเป็นยังไง ซึ่งโปรแกรมจะสามารถคำนวณ การใช้วัสดุนะคะ ได้ให้เราได้เลยว่าแบบไหนจะมีความ คุ้มค่าหรือเสียเศษน้อยที่สุดนะคะ นอกจากนั้นก็ยังคำนวณเรื่องราคา ซึ่งก็จะอ้างอิงกับที่เราใส่ราคาไปในตอนต้นนะคะ หรือเราจะคำนวณในแบบลักษณะเป็น one up Two up หรือ Mirror ก็สามารถทำได้นะคะ ตัวซอฟต์แวร์ก็คำนวณให้เราได้เลย ก็ค่อนข้างสะดวกและก็รวดเร็วนะคะทำให้เราสามารถเห็น option ในการวางชิ้นงานหลากหลายแบบนะคะ อย่าง One Up นะคะ ก็จะใช้วัสดุนะคะ ประมาณ 73.38% นะคะ Two Up 79 อันนี้ก็จะเยอะขึ้นนะคะ สามารถเห็นได้เลย แล้วก็ทำให้ราคาต่อ blank เนี่ยถูกลงนะคะ แล้วก็แบบ Mirror ก็ 77 นะคะ อันนี้ก็สามารถแสดงให้เห็นว่าการวางชิ้นงานเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย พอเราวิเคราะห์เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถที่จะสร้าง report ได้ด้วยนะคะ ตัวซอฟต์แวร์ก็จะเอาข้อมูลนะคะ ที่เราทำการวิเคราะห์เนี่ยมาใส่ไว้ใน report ในรูปแบบของ Excel นะคะ ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถนำข้อมูลตรงนี้เนี่ยไปใช้งานต่อได้ก็คือเอาไปพูดคุยในที่ประชุมเพื่อให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ หรือว่าอาจจะเอาไปต่อรองราคากับซัพพลายเออร์ก็สามารถทำได้นะคะ ข้อมูลก็จะมีระบุอยู่นะคะ ในตัวโปรแกรมในตัว report นี้นะคะ แล้วก็แบบ nesting เป็นแบบไหนนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ได้นำเสนอการใช้งานเบื้องต้นนะคะของตัว FTI Forming Suite นะคะ ถ้าท่านใดมีคำถามหรือสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อเรากลับมาได้ตามช่องทางต่างๆเหล่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ